คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการติดตั้งแอปพลิเคชัน Quizizz ลงในโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวอย่างนี้จะใช้โทรศัพท์ iPhone นะครับในการเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่าผมมีแค่ iPhone นะครับ ส่วนท่านที่ใช้ Android ก็ไม่แตกต่างครับในการติดตั้งโปรแกรมนะครับ อันดับแรกนะครับให้ท่านไปที่ App Store นะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านค้นหานะครับ Quizizz นะครับ Q U I Z Z Quizizz นะครับอ่าตรงนี้นะครับเจอแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการติดตั้งนะครับ เนื่องจากผมเคยติดตั้งมาก่อนแล้วนะครับ มันก็เลยมีขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้ท่านทำการติดตั้งนะครับ รอสักครู่นะครับ โปรแกรมจะทำการดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ หน้าตามก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะถามการขออนุญาตใช้สิทธิ์ต่างๆนะครับ ให้ท่าน allow ทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยครับโปรแกรมจะถามว่าท่านเป็นใครนะครับ เราเมื่อกี้เราเลือก for school ใช่ไหมฮะ เราก็เลือก for school นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาละครับ ตรงนี้นะครับ มันจะถามว่าเราจะเล่นเกมนะครับ หรือเราจะเป็นผู้สร้างคอนเทนต์นะครับ หรือจะ sign in อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ทำการ sign in ก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าท่านลงทะเบียนใช้อีเมลอะไรในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ให้ท่านมาลงทะเบียน sign in ด้วยบัญชีนั้นให้เหมือนกับคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็ทำการใส่เมลให้เรียบร้อยนะครับ ใส่รหัสผ่านนะครับ รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับ มันก็จะมีการ confirm อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านตั้งอะไรไว้ก็มันก็จะถามประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานในโทรศัพท์มือถือได้แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของผมเองนะครับโอเคนะครับสำหรับการติดตั้งแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ